ฆัวกิน ซานเชสชื่อนี้นะครับเก่งเทพโด่งดังมานานตั้งแต่รุ่นพ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนอยู่บาเลนเซีย อือหือของดี แต่ทว่าปัจจุบันเขาอายุ 41 ขวบแล้วครับ แก่งอมเก๋าประสบการณ์จนสภาพร่างกายถึงคราวต้องการการพักผ่อน และแน่นอนสิ้นเสียงนกหวีดสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดไปแบบสดๆร้อนๆกับสโมสรที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมานั่นก็คือเรอัลเบติสจบไปแบบสวยๆในฐานะตำนานกับยอดทีมเขียวขาวพร้อมกับพูดทิ้งท้ายในแบบมีเลสไนในวันแขวน รอแป๊บนะแฟนบอลอีกไม่นานเราจะได้เจอกันอีกครั้งในเร็วๆนี้ หลายๆ คนก็เก็บไปคิดนั่งคิดนอนคิดคาดเดากันไปต่างๆ นานาอะไรวะ อะไรวะ มันคืออะไรวะ หรือพี่แกจะเปลี่ยนบทบาทมารับตำแหน่งใหญ่โตในสโมสร ใช่ครับ แกกลับมาจริงชนิดที่แบบว่าสื่อ Official สโมสรถึงขั้นต้องมาประกาศให้เอง ว่าจากนี้แกจะเป็นคนขับรถบัสทีมชุดใหญ่คนใหม่ให้กับสโมสรแหมหักมุมชิบหายฝันเป็นจริงแล้วนะครับพ่อตำนานฆัวกิน ซานเชสเรื่องคอนเทนต์ซุยโมบ้าบออีกมากมายได้จากพวกเราซุย Official ฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางต่างๆของเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ